ม.แม่โจ้ จัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี 2567 คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปี 2567 น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2567 ที่ห้องเอกภพวิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้มอบหมายให้ นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะและถวายราชสดุดี เบื้องหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวามหามกุฎวิทยมหาราชเนื่องในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี 2567 โดยทางคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดพิธีดังกล่าวขึ้นเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 4 ในฐานะที่พระองค์ถูกยกให้เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ผู้ทรงกำหนดเวลามาตรฐานขึ้นในประเทศไทยก่อนที่นักดาราศาสตร์ในยุโรปจะกำหนดให้เส้นแวงที่ผ่านเมืองกรีนิชเป็นเส้นศูนย์องศาเพื่อเป็นมาตรฐานของการเทียบเวลาทั่วโลก ทั้งยังทรงคำนวณไว้ว่าวันอังคารเดือน 10 ขึ้น 1 ค่ำปีมะโรง จุลศักราช 1230 ซึ่งตรงกับวันที่ 18 สิงหาคมพุทธศักราช 2411 จะเกิดสุริยุปราคามืดหมดดวง เห็นได้ที่บ้านว่ากอ ตำบลคลองวาน แขวงเมือง ประจวบคีรีขันธ์ โดยอาศัยหลักวิชาดาราศาสตร์และคณิตศาสตร์ชั้นสูงที่ทรงศึกษาด้วยพระองค์เอง โดยใช้ระบบเวลามาตรฐานของประเทศที่สถาปนาขึ้น โอกาสนี้ นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.วีรพลทองมาอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ฐาปนะชื่นบานคณบดีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้ร่วมกันเปิดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี 2567 ขึ้น ซึ่งคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้จัดขึ้นภายใต้หัวข้อวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิตสิ่งแวดล้อมและสังคม BCG หัวข้อย่อยๆเรียนเล่นงานอาชีพด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านวิทยาการและงานวิจัยอันเกิดจากแนวคิดและการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปสู่การนำไปใช้ประโยชน์เพื่อกระตุ้นให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปสนใจในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีปลูก เจคคติและลักษณะนิสัยที่ดีงามตามแนววิทยาศาสตร์แก่เยาวชนที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคตโดยภายในงานจะเน้นกิจกรรมที่ให้เยาวชนได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถตลอดจนทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยมชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน